ศิลปะที่อยู่ด้านหลังโอนี้นะคะความผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างศิลปะแล้วก็ธรรมชาติหรือว่าป่า เนื้อที่ที่เนี่ย200 กว่าไร่ใหญ่มากเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆมากขึ้นหน่อยทิวไปดิสวยมากดูดิทุกคนแล้วนี่แหละเข้าใจละ ศิลปะปะเห็นปะ แล้วก็ธรรมชาติจริงๆในแบบที่หาชมได้ยากในประเทศไทยอ่ะ นี่ เป็นไง มีทางพาเข้าไป Khaoyai art forest อยู่ด้านในเดี๋ยวไปพบกับศิลปะและธรรมชาติพร้อมๆกัน อันนี้ก็เป็นหลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้มีโอกาสคุยกับคุณมาริสา หรือฟังคุณมาริสานะคะก็เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมาเลยแบบใกล้ชิดเนาะโหเราได้เห็นเลยอะว่าที่นี่เขามีกฎอยู่นะเราวันนี้เราพูดดังไม่ได้ คือเขาอยากให้เราเปิดใจนะคะใกล้ชิดกับธรรมชาติที่สุดแล้วตอนจบเนี่ยให้บอกหน่อยว่าธรรมชาติบอกอะไรเรา และตอนนี้เราก็อยู่ที่ศิลป่านะคะหรือว่า Khaoyai art forest นะคะของคุณมาริสาเจียรวนนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นสถานที่ที่เป็นความผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างศิลปะแล้วก็ธรรมชาติหรือว่าป่าเหมือนกับหนึ่งในศิลปะที่อยู่ด้านหลังโอนี้นะคะชื่อว่ามามังนะคะก็เป็นหนึ่งในผลงานจัดแสดงระดับโลกของศิลปินนะชื่อว่าคุณหลุยบูชัวนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าความตั้งใจของคุณมาริสาที่ต้องการจะทำที่นี่คือเธอบอกว่า เห็นว่าเมืองไทยเนี่ยมีดีทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่างวัฒนธรรมผู้คนใช่ไหมคะถือว่าประเทศไทยนี่ไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลยแหละคนไทยใจดีมีน้ำใจแต่สิ่งที่เขามองว่าประเทศไทยยังขาดก็คือเรื่องของศิลปะการนำเสนอศิลปะพื้นที่ให้ศิลปินชาวไทยได้นำเสนอรวมไปถึงการเป็นหนึ่งในจุดเชื่อมต่องานศิลปะระดับโลกมาไว้ที่เมืองไทยนั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้คุณมาริสาได้เนรมิตที่นี่บนพื้นที่กว่า200ไร่จัดแสดงเป็นการแสดงของศิลปะและธรรมชาติร่วมกันอย่างลงตัวโดยเธอเรียกที่นี่ว่า พื้นที่แห่งการเยียวยาค่ะ คือตามคำบอกเล่าของคุณมาริสาเนี่ยบอกว่าศิลปินท่านนี้เนี่ยเขามีความผูกพันกับแม่มากๆอันเนี้ยมามังก็คือสื่อถึงความเป็นแม่ แล้วก็มีไข่ของแมงมุมอยู่ตรงกลางด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะในประวัติศาสตร์การเดินทางของมามังที่มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสังเกตว่านี่คือแบบธรรมชาติโอบล้อมรอบทั้งหมดเลยเนาะเขาเดินทางไปจัดแสดงแบบทั่วโลกเลยนะแล้วก็ประเทศไทยก็ได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในนั้นน่ะคือสังเกตข้างๆจะเป็นเหมือนแบบ ไร่ข้าวใช่ไหมคะซึ่งนี่แหละค่ะคือความตั้งใจในการจะสื่อเสน่ห์ความเป็นไทย ถ่ายทอดลงมาตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเจ้ามามังเนี่ยเขาจะอยู่แค่ถึงวันที่ 17 สิงหาคมนี้นะคะ ก็จะมีงาน farewell ด้วย ครั้งแรกที่มามังเนี่ยจะมาเจอกับโขนนะก็จัดแบบส่งลามามังยิ่งใหญ่เลย ก็เสียดายนะที่แบบต่างชาติรู้จักแต่ว่าคนไทยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ก็ใครที่อยากจะมาที่นี่มาสัมผัสธรรมชาติมาดูงานศิลปะโอก็อยากให้มาดูที่นี่จริงๆนะคะ อันนี้เราผ่านจุดแรกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูจุดที่2กันใช่ไหมนะ
ไปต่อ
คือต้องบอกว่าเนื้อที่ที่เนี่ย200 กว่าไร่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เขาไม่ขึ้นรถ
นี่คือเขาพาเดินกันจริงๆเลย
เขาอยากสัมผัสธรรมชาติทุกคน เขาก็เลยพาทุกคนเดินกัน นี่ ทางเดินจะเป็นแบบนี้ ก็เป็น จุดที่เขาบอกว่าเหมือนเราได้มารับชมงานศิลปะ
เป็น
กลาง
กลางธรรมชาติแบบอีกรูปแบบหนึ่งใช่
ธรรมชาติ เหมือนกับให้เราได้แบบว่าคิด ใคร่ครวญ สิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่ามันเหมือนกับเราเอาสิ่งที่มันต่างขั้วกันมาแบบ แมทช์เข้าด้วยกัน
อ๋อ
ใช่ เนี่ย
เป็น Two Planets Series เอาสองสิ่งที่ต่างขั้วมาแมทช์เข้าด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับอย่างในจอที่เราเห็นก็คือเขาเอางานศิลปะ ที่เป็นชาวนา มาตั้งไว้ให้ชาวนานั่งดูอีกที
เอางานศิลปะที่เป็นชาวนาเหรอ
แล้วเราก็มาดูเขาอีกที
อ๋อ
อาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเห็นไหม
คือเอางานศิลปะที่เป็นชาวนาน่ะในรูปมาตั้งให้กับข้างนอกที่เป็นชาวนานั่งพิจารณาดู
ใช่
และเราผู้ที่อยู่ข้างนอกกลางป่านั่งดูชาวนาดูรูปตัวเองอีกทีนึง
ใช่ นั่งดูอีกทีหนึ่ง
คือผมว่างานศิลปะมันไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่
แล้วแต่ว่าคุณจะ คิดหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับมันตามแต่ละปัจเจกบุคคลเลยระหว่างที่เรากำลังเดินไปจุดต่อไปเนาะเมื่อกี้เนี่ย
อืม อืม
คุณมาริสาก็พาเราไปดูโซนที่มันเป็นเหมือนรังของนกเงือก
อาๆๆ
ซึ่งเขาบอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือเขาสร้างไว้ก็จริงแต่มันก็จะมีบางรังที่นกมาสร้างไว้จริงๆแต่เข้าใจว่าวันนี้คือคนเสียงดัง
ครับอาๆใช่อาจจะไม่เจอ
คนเยอะ น้องก็อาจจะไม่ได้ออกมาซึ่งจริงๆแล้วหาดูได้ยากมากๆ
ใช่
เรามาถึงจุดที่3แล้ว จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนะ Khaoyai Fox Forest ของคุณนากายะ
ชื่อว่า
ที่นี่เป็นเหมือนประติมากรรม 2.0 มันไม่ใช่แค่วางของมันเฉยๆอะแต่มันจะทำให้เราได้เข้าไปเหมือนอยู่ใกล้ชิดกับมันมากขึ้น
ใช่
สัมผัสได้ ผ่านม่านหมอก คุณมาริสาแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ย grounding กับพื้น ซึ่งเดี๋ยวโอจะลองถอดรองเท้า
โอเค โอเค
ลองดูมา ถอดรองเท้าเลยนะ
ใช่ๆไปๆอา
ไป เวลาเรามาที่นี่ก็ต้องเหยียบพื้นดิน จากรอบๆเนี่ยมหัศจรรย์มากทุกคนเพราะว่าแม้ว่าเนินจะเป็นเนินเขาเนาะที่กว้างมากๆแต่ว่าใช้ตัวทำหมอก300 กว่าตัว เนาะเข้าไปดูใกล้ๆมากขึ้นหน่อย
มันคือหมอกจริงๆนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบละอองน้ำหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
มันไม่รู้สึกเปียกอะ
ใช่
ใช่ไหมคือปกติถ้าเราคิดว่ามันเป็นฟอกกี้มันจะเปียกใช่ป่ะ
ใช่
ตอนเนี้ยทุกคนมันคือหมอกจริงเหมือนที่แบบเราสัมผัสตอนเช้าบนดอยอ่ะเอาความรู้สึกนะหลังจากซุ่มแรกเข้ามา
อืมอืม
มันสดชื่นตอนนี้คือแบบรอบๆก็คือเป็นดงหมอกอะทุกคนดู พอเราเข้ามาแล้วเราจะเหมือนได้ปลดปล่อยทุกอย่างแล้วเริ่มใหม่
ใช่
มันฮีลลิ่งจิตใจ ผมว่ามันคือความเย็นอะ ความสดชื่นเนาะที่ปกติเราคนเมืองเราจะไม่มได้สัมผัสตรงเนี้ยแต่เนี้ยเรามันสดชื่นอะมันเย็นมันสบายอะเพราะว่านี่เป็นน้ำ
อืม จริงแค่ โล่ง
RO ด้วยนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าคือหมอกนี่คือน้ำจากอะไรน้ำเขาผ่านน้ำ RO reverse osmosis เป็นน้ำที่สะอาดนะก็สามารถที่จะ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปได้อย่างเต็มที่โหเธอเย็นอะ
เต็มที่ เดี๋ยวให้ดูไกลๆก่อนซึ่งตอนนี้
หารองเท้าไม่เจอแล้ว
เราเหมือนลง <laughs> เราเหมือนลงอยู่ในหมอกแล้วเนี่ยอันนี้แค่เดินออกมาห่างจากพี่โอ๊ตนิดนึงคือไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เจอละ ดีอะจะมีสักกี่ครั้งที่เราจะได้เจออะไรอย่างนี้
พี่
สัมผัสสบายมากแล้วดูดิลองพิวไปดิทิวไปดิสวยมากดูดิทุกคนแล้วนี่แหละเข้าใจละ
ดูดูดู
ศิลปะปะเห็นปะมันเห็น
ดู
มันเห็นเป็นแบบ landscape และข้างล่างเป็นในสายหมอกอะทุกคน่
ใช
โหถ้าเต็ม10ตรงนี้ healing เท่าไหร่โอ้ให้10เลยเพราะสำหรับโอ้ว่าอย่างเราเอาสายตาคนกรุงเทพแล้วกันเนาะเป็นตัวตัดสินมันน้อยครั้งอะที่เราจะตื่นเช้าแล้วไปสัมผัสสายหมอกซึ่งตรงเนี้ยโอ้รู้สึกว่าพอเข้ามาคือเราได้สัมผัสหมอกที่มันเหมือนหมอกจริงๆอะเนาะแล้วมันก็สดชื่นอะถ้าเราทำตามที่คุณมาริสาบอกก็คือว่าวิธีการคืออันดับแรกพอคุณก้าวเท้าเข้ามาเขาขอให้เราลืมทุกอย่างออกไปก่อนทุกอย่างคือทิ้งเอาไว้วางไว้ทุกอย่างวางไปแล้วก็เปิดใจพร้อมสัมผัสอะแล้วโอจำได้ว่าวินาทีที่หมอกแรกมันซุ่มเข้ามาที่หน้าแล้วโอสูดอากาศเข้าไป
วาง
มันแบบ สดชื่นอะ โอว่ามันเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากๆแล้วแค่นี้มันก็ฮีลใจแล้ว
ยากมาก ใช่ เดินเข้าป่ามาต่อ
เรามาเจอ Stonehenge
ส่วนเห็น
เห็นไหม
เห็น
เห็นเห็นนะ
เห็นเห็นอยู่นะ
ใครไม่เห็น Stonehenge
ใช่
เป็นหินที่ หายากมากแล้วก็เขาทำตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการ์ดของที่นี่นะฮะ ผู้ปกปักเป็นการเดียนของที่นี่เลยนะเดี๋ยวจะไป make a wish เขาบอกให้ไป make a wish หน่อยเพราะว่าหินนี้คือทำยากกระบวนการเนาะแล้วก็ตามความเชื่อคือมีพลังหนักมาก make a wish กัน เย็น รู้สึกว่ามันเย็น แต่บางคนเขาบอกว่า ขอพรที่ได้ด้วยก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่นี่แหละผมว่ามันคือเสน่ห์ของธรรมชาติแล้วก็ศิลปะที่แบบ ไม่มีถูกไม่มีผิดจริงๆ อันนี้คือผลงานศิลปะเหมือนกันชื่ออุปสรรคเนาะรอบเขาเนี่ยมี9ชิ้นแต่ว่ารวมเป็นสำนักงานอีกหนึ่งเป็น10ชิ้นประกอบกันขึ้นไปแล้วจะกลายเป็นเจดีย์
เป็น10 ชิ้น ใช่ คือถ้าอยากรู้ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นไงต้องเดินดูให้ครบทั้ง10ก่อน
ใช่
แล้วก็จินตนาการต่อเลโก้เอา
ถูกต้องเรานึกว่าเป็นอ่างตอนแรกเรานึกว่าเป็นอ่างจากุซซี่อย่างเงี้ยเราก็แบบคือต้องเข้าใจหน่อยแบบว่าเราสองคนนี่คือมีความรู้ด้านศิลปะคือคราวนี้แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ชอบคือความที่มัน
<laughs>
blend in เนาะระหว่างศิลปะกับธรรมชาติ
ใช่
แล้วเนี่ยข้างนอกร้อนมากแต่ข้างในเป็นไง เย็น
เย็น
จุดที่เราอยู่ตรงนี้คือเย็นมากคุณผู้ชมเหมือนแบบจำลองการเดินแบบเดินป่าแบบมินิมินิอันนี้บาร์น้ำของจริง
โล่ง ใช่ ใช่ สำหรับใครเดินป่าแล้วแบบเอ้ยเดินแล้วเหนื่อยหิวน้ำจังเลย
มานี่บาร์น้ำ
ที่นี่ก็มีที่นี่ก็มีบาร์น้ำกลางป่าเหมือนกัน
คอยให้บริการ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
อันันี้เป็นน้ำอะไรครับ
บ
เออกลิ่นดีกลิ่นดี
หอมกลิ่นเลมอนเลย
บางทีเนื้อดีหรือเปล่า
สดชื่นมันฟิวสดชื่นมากก็คือเหนื่อยๆแล้วสดชื่น
สดชื่น
สังเกตว่าที่ธรรมชาติหมดแม้แต่น้องน้ำเอาหัวอาหารตรงนี้เราเดินมาถึงจุดไหนแล้วนะคะ ตรงไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่บาร์น้ำค่ะ
ตรงนี้แล้วเราจะเดินไปไหนต่อคะเคบาร์ก็คือตรงจุดนี้ แวะมาดูอีกหนึ่งจุดคือเคบาร์
เอาบาร์มาตั้งไว้กลางป่า เออ
ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย
รู้สึกว่ามันมีความไม่เข้ากันแต่มันก็ดูแปลกน่าสนใจ
น่าสนใจ
ใช้คำว่าน่าสนใจ เขาบอกเดินเข้าไปได้
ท่านผู้ชมดูอะใครจะคิดว่าไอ้นี่คืออะไร
คืออะไร เคบาร์ นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นผลงานศิลปะของศิลปินที่เขามองว่าเขาต้องการจะสะท้อนให้เห็นความแปลกแยก
อ่า
บาร์ ท่ามกลางธรรมชาติ บาร์จริงๆทุกคน
ไม่จริง
บาร์จริงๆ คืออย่างนี้คือศิลปินที่เขาเป็นเจ้าของผลงานนี้เขามองว่าเขาอยากจะเอาแบบสิ่งที่มันสะท้อนตัวตนความเป็นซีวิไลซ์ในเมือง ลองมาตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติดูเพื่อสะท้อนให้เห็นสิ่งที่มันดูแบบแปลกแยกไม่น่าจะเข้ากันได้แต่มันสามารถจะมาตั้งอยู่ตรงนี้ได้
อืม ใช่
ก็แล้วแต่เราจะรู้สึกยังไงกับมันแล้วก็เข้ามาในเคบาร์
เย็น
จุดเย็นๆนะ ก็เลิศนะ
โอเคนะ
บาร์เขาทำแบบมันดูเป็นในเมืองเลยนะอันนี้เป็นบาร์ในเมืองเลยนะ
อืมใช่ใช่ใช่อืมให้ดู
แต่พอตัดออกมาดูข้างนอกก็คือเป็นสีเขียว
ใช่อ่าเดี๋ยวดู
อ่ะดูมันอยู่หน้าบ้านแต่ดู
พอฟื้น อืม
เห็นปะ
จริง มันเดินไปไม่ไหวจริงๆจุดสุดท้ายมันสูงมาก
เขาบอกมันขึ้นเนิน เห็นความชันไหมคะเอ้ยจังหวะนี้แต่เบรกไม่ได้จริงๆนะครับในที่สุดก็ขึ้นมาถึงแล้วว้าว
ดี
เกือบดิฟเกือบดิฟมีดิฟเล็กน้อยกินไอติมกันถึงอย่างปลอดภัยขอบคุณครับอุ้ยเธอไอติมมะม่วง
กินไอติมมาถึงไม่กี่ติม
ว้าวเหมือนมะม่วงจริงๆเลยใช่ป่ะ
มันคือ ไอติมมะม่วง
แบบก็คือมะม่วงแต่ว่าเป็นมะม่วงเย็นอ่ะบอกว่าไม่ใช่แข็งฟรีซสดๆจากที่นี่
อืม
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยมากค่ะ มันคือ ไอติมไม่ใช่มันคือมะม่วงนี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ของสวนที่นี่นะคะปลูกเอง เย็นๆชื่นใจมากเขาเอาไปฟรีซอร่อย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายละ เราจะมาดูงานศิลปะกันอีกหนึ่งชิ้นน่าจะเป็นกิมมิคที่น่าสนใจแล้วก็ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะระหว่างนี้นั่งพักกินมะม่วงไปก่อน
ใช่
Magic Circle ป่ะ
มาสิกเซอร์เคิ
Magic Circle นะ
ลใช่
เหมือนเรามีความรู้ขึ้นนี่จุดนี้
โอเค
Magic Circle เนี่ย เหมือนเป็นศิลปะที่เขาต้องการสะท้อนแนวคิดเรื่องของเวลา
อ่า
แล้วเหมือนแบบพอมานั่งตรงเนี้ยเราก็จะได้เหมือนแบบฉุกคิด เป็นบทสนทนาได้คิด กับตัวเองอะไรแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบวงกลมสังเกตดู
ใช่
เรารู้สึกว่ามันเป็นมุมส่วนตัวมากแบบ private zone
อืม
มากกว่าทุกจุดที่เราเห็นมาเนาะเนี่ยสังเกตดูอะ
อืม
รู้สึกว่ามันเป็น private zone มาก สมมติถ้าเราแบบช่วงเย็นได้มาขึ้นมาอยู่ตรงนี้มองวิวทิวทัศน์นั่ง เหมือนคุยกับตัวเอง นี่เหมือนเป็นการวางของหินที่เหมือนไม่ตั้งใจ
อืม
แต่เราเชื่อว่าเขาตั้งใจนะ
ใช่
เนี่ยคุณลองมองดิมันดูเป็นอะไรที่ ไม่ perfect แล้วทั้งหมดนี้คือความพิเศษนะของ Khaoyai art forest เนาะที่โออยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสเองคือ ด้วยกล้องอ่ะมันไม่เหมือนคุณมาเห็นที่นี่ด้วยตาของคุณเองถ้าถามบอกว่ามันให้คะแนนความฮีลใจเท่าไหร่โอว่า โอให้เต็มเลยนะสำหรับคนกรุงที่เราไม่ค่อยมีเวลาได้มาชมธรรมชาติแบบนี้เพราะมันเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะ แล้วก็ธรรมชาติจริงๆในแบบที่หาชมได้ยากในประเทศไทยอ่ะอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสดูนะคะก็ถ้าสนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้เนาะทั้งทาง Facebook นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของทาง Khaoyai art forest ก็เข้าไปดูทางรายละเอียดหรือว่าซื้อบัตรก่อนได้นะคะเปิดให้บริการนะคะทุกวันยกเว้นวันจันทร์ถึงวันพุธเนาะก็เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนอยากให้มาจริงๆนะคะก็ที่นี่มันเป็นแบบที่ถูกสร้างมางานศิลปะเพื่อคนไทยอ่ะแล้วทำไมคนไทยจะไม่มาดู ถ้าถามว่าโอชอบจุดไหนที่สุดหรือว่าจุดไหนที่ฮีลใจโอมากที่สุด โอ้ชอบตรง Fog Forest เพราะว่ามันฮีลใจคนกรุงอย่างเราได้จริงๆค่ะ มาสัมผัสด้วยตัวคุณเองดีกว่า